ครับกับใครที่ใช้ปลาย หัวแร้งT12นะครับ กับเครื่องจีนที่มันเป็นปลอกยึดแบบนี้นะครับ แล้วซื้อปลายแปลงร่างตัวนี้ไปนะครับ อยากจะเอาไปใส่นะครับ ดูวิธีการนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดมาอย่างนี้นะครับ สองชิ้นแบบนี้นะครับ ถอดปลายออกนะครับ ใส่ปลายตัวปลายแปลงร่างเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วปลอกมันก็ยังไม่ได้ยึดนะครับ ตอนใช้ ถ้าเกิดว่าใครกลัวมันหลุดนะครับ ใครกลัวมันหลุด ใครกลัวปลอกหายนะครับ ก็ สามารถ ใส่อย่างนี้นะครับ ถอดออกมาก่อนนะครับ แล้ว เอากระดาษนะครับ เอากระดาษนะครับ พันอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับ ใส่สักครึ่งรอบแบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปในนี้นะครับ ยัดไปในนี้จนถึงข้อนี้นะครับ ข้อแรก นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปครับ นี่ครับกระดาษนะครับ แล้วก็ยึดนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะแน่นเลยนะครับ แน่นเลยนะครับ